ยังบ่สุก
คุณยายเก็บน้อยหน่านะคะ น้อยหน่าหรือมะเขียบ มะเขียบมีมะเขียบม่วง แล้วก็มาเขียบเขียวโชว์มะเขียบเขาให้ดูหน่อยแม่
อืมเขียว
โอ้ เอาต้องมีแต่เพียอ่า อืม มะเขียบมีสองพันธุ์นะคะ มีพันธุ์สีม่วงกับสีเขียว เป็นน้อยหน่าหนังนะคะ หวานอร่อยนะคะอันนี้
มันคือจัง หน่วยทั้งสองสีม่วงกับสีเขียวอยู่นำกัน
น้อยหน่าพันธุ์พิเศษนะคะ มะเขียบพันธุ์พิเศษ ในหนึ่งต้นมีสองสี ก็คือสีเขียวกับสีม่วงนะคะ
พี่น้อยเฮ็ดไอ้ล่าไม้ไผ่